คนที่ไม่ตั้งชื่อผู้ใช้ในโปรไฟล์นะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สมัครโฆษณาในสตรีมแล้วไม่ผ่าน วิธีการแก้ไขยังไงไปดูกันเลยครับ วิธีการใส่ชื่อในโปรไฟล์ของเรานะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า Facebook ส่วนตัวแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราไปกดที่มุมบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เลื่อนขึ้นมาครับ ไปกดที่คำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัว จากนั้นไปที่การตั้งค่า สังเกตนะครับจะมีคำว่ารายละเอียดส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่โปรไฟล์ ที่เป็นขีดออกไปด้านข้างเนี่ยนะครับ ให้เราเลือกที่โปรไฟล์ของเรา กดเข้าไป ตรงนี้จะเป็นชื่อของเพจนะครับ หรือชื่อโปรไฟล์ ส่วนชื่อผู้ใช้จะเป็นตัวนี้ครับ ให้เราครับกดเข้าไปตรงนี้ คนที่ยังไม่มีนะครับ มันจะไม่มีชื่อตรงนี้ ให้เราใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษติดกัน หาชื่อที่ Facebook ติ๊กเครื่องหมายถูกให้ แล้วก็กดตกลง แค่นี้โปรไฟล์ของคุณก็จะมีชื่อผู้ใช้ และมีผลเวลาที่เราสมัครโฆษณาในสตรีมนะครับ ฝากไปดูแล้วก็แก้ไขด้วยนะครับ